สิบเกียนกว่าป่ะ
สิบเกียนกว่า เอาเจ็ดพันแปดแล้ว
โอโอสี่เกียนสามสิบไอ้ นั่นมัน ห้าเกียนเก้าสิบสิบเอ็ดเนี่ยห้าเก้ากว่า
เหรอเกือบหกเกียนเลย
ร้อยกี่วันนะ
นั่นนะ ร้อยสิบวัน เบอร์ยี่สิบ แปดไร่นะครับเดี๋ยวมาลุ้นกัน นาหวานครับแปลงนี้เก็บเกี่ยวที่ร้อยสิบวันนะครับ
ลูกใหญ่ถึงลูกเล็ก
นี่นี่นี่มะม่วงปีเลย
มันยังมันก่อนมันยังมันมันมันก่อนโอ้โหลูกใหญ่กว่านี้
ธรรมชาติเลย ที่เขาชอบไปทำส้มลิ้มส้มแผ่นกันนะนี่นี่นี่เนี่ยส้มกวนที่เป็นวงวงกลมๆมาเนี่ย
นี่แหละ อืม
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
กินพลัม
จะอมเปรี้ยวอมหวานเนี่ยสีเขาจะสวย หากินยากแล้ว ก็อันนี้ครับจะเสร็จแล้วครับแปลงของนโรดนะครับแปดไร่ ห้าอุ้มเต็มๆครับ ห้าห้าอุ้มไม่เต็มดีแต่คือเทไปก็อุ้มละสองเคียนนั่นแหละครับเนี่ยแล้วก็เหลือเศษของอุ้มที่ห้าเนี่ยเก็บ เนี่ยครับในไส้ๆแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปต่อของป้าออสอีกเดี๋ยวไปรุมสองคันครับแปลงนั้น ต่อของป้าออสอีกประมาณ สิบไร่หรืออะไรนี่แหละครับผมว่าไม่แน่ใจ เดี๋ยวบาสเข้ามาช่วยเราเกี่ยวเดี๋ยวเราเกี่ยวรอรถลากพี่ภพให้มาช่วยใส่เพราะว่าไปไกลเขากลัวโดนกิโลครับก็เลยแบ่งกันไปพี่ภพใส่ไปสามผมใส่ไปสองแล้วก็เดี๋ยวแปลงของ ของ ลุงบดเนี่ยก็ให้พี่ภพเขามาช่วยด้วยแบ่งกันไปเพราะว่าเขาแบ่งให้เราใส่ไปไง ก็ ช่วยเขาไปแบ่งให้เขามั่งเขาแบ่งให้เราเราแบ่งให้เขา เนี่ยมาแล้วพี่ภพออกมาแล้ว ก็ นู่นครับหกล้อเราอยู่นู่นเทข้าวอยู่แล้วเทข้าวน่าจะข้าวกินให้ตะโลดอยู่ นะครับเดี๋ยวเราจะไปเกี่ยวอีกแปลงหนึ่งรอครับใกล้ๆกันนี่แหละเดี๋ยวขึ้นเทรลเลอร์ไปไม่ต้องพับอุ้มมาเลยครับห่างกันสักประมาณ ไม่ถึงโลดีไม่ถึงหนึ่งกิโลเมตรดี อ่า เดี๋ยวได้ฟังราคาเบอร์ยี่สิบด้วยเดี๋ยวไปเกี่ยวของนั่นอะไรนะ สองเจ็ดเก้าอะไรนี่เนี่ย ไม่เคยเกี่ยวเหมือนกัน เคยทีแต่นานแล้ว ก็นี่ครับกลางร่มไปเลยครับผมนู่น รถเราเกี่ยวอยู่ครับน่ะเห็นปะรีบๆหมดอ่ะ นี่ ช่วงนี้จับบอมวุ่นครับจะหว่านข้าวก่อนปีใหม่ ก็เลยไม่ได้มา ไปครับเดี๋ยวผมย้ายรถก่อน ก็เนี่ยครับถึงแล้ว เกี่ยวติดกับนายนอมมาเนี่ย นู่นครับ เต็มไปแล้วครับอุ้มหนึ่ง อุ้ยข่าวเขาก็พอได้ เดี๋ยวหนูไปเทข้าวกินให้เจ้าของนา ตอนนี้เดี๋ยวให้โอไปการขนาดตรงนู้น เฮ้ยคันเร่ง
ไว้เอาที่ไหนเนี่ย
เอาไว้หน้ารถเครื่องอ่ะ มีสองกระทงครับ แล้วก็เดี๋ยวของลุงจานที่เกี่ยวคู่ของตะหลงเมื่อวานอะที่ว่าเจ็ดไร่อันเดียวเดี๋ยวเอาตะลือมาลงเกี่ยวมั้งนั่นอะ อืม ข้าวเขาก็พอได้เนี่ย สดหน่อยครับ แต่กระทงบนเหลืองครับ โอ้ข้าวก็พอได้เนี่ย เจ็ดสองเก้าอะไร <laughs> เออพอได้พอได้ถือว่าโอเค ไหลพอได้ ไม่น่าต่ำแปดเกียร์นะครับ สิบไร่นะครับ โอ้ มาเลยครับ ใส่เราสองอุ้มก่อนข้าวน่าจะอยู่ราวๆสองอุ้มกว่าเดี๋ยวเราใส่ของเราไปแค่สองอุ้มพอ แบ่งๆไปครับ แล้วเขาโทรมาบอกว่าได้ราคาอะไรนะโอ เจ็ดพันแปดเออเหอ จะสงกรานต์ก็งี้อ่ะ ข้าวตะโลกเขาก็ไม่เขียวนะ เหลืองสวยนะ ได้กี่เกียนได้อ่ะ
สิบเกียนกว่าว่ะ
สิบเกียนกว่า เอาเจ็ดพันแปดแล้ว
โอโอสี่เกียนสามสิบไอ้ นั่นมัน ห้าเกียนเก้าสิบสิบเอ็ดเนี่ยห้าเก้าสามสิบห้า
เหรอเกือบหกเกียนเลย โอเคครับเทเสร็จแล้วครับแต่ของเราไปสองอุ้มที่เหลือก็ ให้ไปพบไปเถอะ หนุนผมให้เขาถอยไปแย่ตรงนู้นหนุนขาวๆ แบ่งกันไปครับ เขาได้อยู่ที่เขาได้ประจำแปดเกียนเก้าเกียน อยู่เงี้ยครับแปลงเนี้ย แต่ไม่รู้ว่าชุดนี้จะเกินไหม อาจจะเกินแปดนะ เขากลัวฝนสงกรานต์กันที่เขาเกี่ยวเนี่ยครับ เพราะว่าสงกรานต์เคยมีฝน นี่ได้ครับ ข้าวต้นอ่อนเนี่ยนะโอ้เนาะ ดูม้วนพับเข้าปากไปเลยครับ แล้วต้นเตี้ยต้นสั้นเม็ดเม็ดโตแต่เม็ดไม่ยัด เนี่ยครับเม็ดยาวแต่ไม่ยัด น้ำหนักก็พอได้ครับ เม็ดยังใหญ่เลยเม็ดเป็นพวก ห้าหนึ่งหกหนึ่งเลย นี่ครับหนูโผล่เยอะแล้วฮะ นี่เกี่ยวมาครึ่งปากครับ เดี๋ยวไม่ถึง คันแม่แก่แล้วก็โผล่แล้ว เนื้อครัวก็จะได้ราคาไล่เลี่ยกันนั่นแหละครับกับเบอร์ยี่สิบอะ วันนี้ แต่เข้าหนักก็แปดพันสาม แปดพันแปดนะแต่ลงสีอะไรนะ ธนกรนู่นน่ะเพราะว่าเมื่อเช้าบาสไปเกี่ยวมาได้แปดพันแปด เป็นข้าวหนักอันนั้นน่ะ ไปเลย เนี่ยนี่ใส่รถพี่ภพให้พี่ภพไปให้หมดเลยแหละที่เหลือเนี่ย เราได้เกี่ยวแล้วแล้วก็ให้เขาลากไปเราใส่ไปแล้วสองอุ้ม หนุนรถเราใส่ไปแล้วเรายืนจอดรออยู่นู่นเนี่ย จะเต็มครับ พี่ภพน่าลากไปนี่น่าจะร่วมๆสามอุ้มครับ น่าจะร่วมๆหกหกเกวียนนะครับน่าจะได้ครับ ยังไงเดี๋ยวก็รอดูราคานะครับตะลือเกี่ยวอยู่นาลุงจานนะครับฝั่งนู้น ฝากต้นมะพร้าวไว้นะครับ เออนี่ครับ มาดูตะลือบ้าง นู่นครับเราเกี่ยวอยู่นู่นฝากป่านู่นครับ นู่น นะฮะหกล้อจอดอยู่นี่ครับ รอบครึ่งเต็มอุ้มเลย เขาไล่ละเกียนอยู่แล้วครับเนี่ยแปดห้า จะมาบอกนะลือว่าจะไปฉีดที่แรกจะไปฉีดกับพวกกันเย็นเหลือจะให้ไปซื้อเช้า ยังไม่ได้ไปซื้อยาซื้อปุ๋ยอะไรเลย ใส่ปุ๋ยทางใบช่วยเยอะหน่อย ครับนั่งไปแล้ว นี่เสร็จแล้วเหลือให้บาสเกี่ยวครับ เหลือสักอุ้มได้อะไปเดี๋ยวเราก็ปิดจ็อบกลับบ้านละ เดี๋ยวรถเครื่องไปทิ้งไว้ให้เขาก่อน โอ้ยร้อน โอ้ได้ครับถ้าอย่างเงี้ย สิบเกียน นี่ เหลือนี้อีกก็นู้นโผล่เลยครับ แจ๋วเลยพี่ภพใส่ไปสามอุ้มผมใส่ไปสองอุ้มครับ ไปโอตั้งบันไดละ ก็เดี๋ยวราคาเดี๋ยวแจ้งที่ชื่อคลิปชื่อคลิปนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวแล้วยังไงก็เจอใหม่คลิปหน้านะครับ พรุ่งนี้ก็ มีงานอีก วันที่สิบสอง ก็ไปขายที่อื่นนะครับไพบูลย์ปิดมั้ง อ่ะโอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์นะฮะกดติดตามสั่นกระดิ่งช่องผมด้วย แล้วก็ยังไงเจอใหม่คลิปหน้านะครับไปฮะสวัสดีครับ